1 วัน 1 เหรียญ 1 ความมั่งคั่งกับช่อง Rich Moon Coin นะครับ วันนี้เรามาพูดถึงรายละเอียดของ JUP นะครับ มีการอัปเดตใหม่ ก็มีการปรับเปลี่ยนอุปทานนะตามเวลานะ ระยะเวลาที่เรานำเสนอนะครับ เพราะว่าผมก็มี หลายเคสเหมือนกันนะครับ ที่ ก่อนเหรียญเนี้ยมันจะออกอะไรอย่างเงี้ย เขาว่าอย่างหนึ่งอุปทานอย่างหนึ่งนะครับ พอไปอัปเดตใน Coin Market Cap เนี่ย แค่ประมาณสัก1นาทีหรือ1ชั่วโมงนะครับ ถ้าเกิดมีการอัปเดต มันก็ว่าไปอีกอย่างหนึ่งนะ ฉะนั้นเราก็มาอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องของ JUP นะครับ แล้วก็แผนการการจำหน่ายโทเค็นของกระดาน Jupiter นะครับ อันนี้ก็คือ JUP นั่นเอง สั้นๆนะครับ ผมเอาบทความมาจากในกลุ่มนะ เขาบอกว่าโทเค็นนะครับ ประมาณ 1,000 ล้านเนี่ย สร้างเสร็จแล้ว นะครับ แล้วก็แบ่งโทเค็น 50-50 กับทีม Co Wallet ด้วย และ Community Co Multisig นะครับ Community Co Multisig ก็คือชุมชนนั่นแหละนะครับ จริงๆ Community Co Multisig เนี่ยน่าจะเป็นกระดานต่างๆนะครับ เพราะว่าคนที่ จะเข้าไป swap JUP หรือ Jupiter ได้จริงๆในกระดาน Jupiter นะ ต้องเป็นคนวงในจริงๆนะครับ แล้วคนติดตามข่าว นะครับ แล้วก็ทำกิจกรรมอะไรของเขาด้วยนะ ดังนั้นคนที่จะเข้าไปได้เนี่ยก็ต้องมีเส้นพอสมควร นะครับ เราก็รู้เรื่องอะไรพอสมควรนะเนาะ นะครับ ก็เขาบอกว่าอันที่2อันที่3นะครับ คือโทเค็นประมาณ 1,000 ล้านเนี่ยนะครับ คือประมาณ 10% จากกระเป๋าเงินของทีมโคนะครับ เพื่อ สภาพคล่องในทีม Hot Multisig นะครับ อันนี้ก็หมายความว่า 1,000 ล้านเนี่ย มันแค่โทเค็น 10% เขาจะค่อยๆปล่อยออกมานะครับ เพื่อจะทำให้ราคาเนี่ยมันไปตามระยะเวลาการตลาดเนาะ เพราะบางเหรียญเนี่ยปล่อยอุปทานมาหมื่นล้านโหราคาไม่ไปเลยนะครับ ก็ตอนนี้คือต้องเล่นอุปทานแล้วแหละ นะครับ เพราะว่า ยิ่งอุปทานเยอะยิ่งเล่นยากนะครับ ในช่วงนี้ถ้าเกิดหลักประมาณหมื่นล้านแสนล้านเนี่ย จะเป็นอุปทานแบบ ทั่วๆไปนะจะเล่นยากที่สุดนะครับไอ้พวกล้านล้านอะไรพวกนี้ก็จะเป็นตลาดอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ เขาก็จะสามารถที่จะ ฉีกแนวหรือแหวกแนวที่จะไปเล่นในโซนแบบนั้นได้นะครับ 4คือโทเค็นประมาณ500ล้านนะครับ ก็จะเป็นการเปิดตัวกลุ่มของ JUP นะครับ ด้านเดียวด้วย กับ เมทาโอรานะครับ หรือ DLMM แล้วก็ 5 คือทีม Co Wallet จะจัดสรรส่วนที่เหลือตามความต้องการของสภาพคล่องตลาดในปีแรก นะครับ ว่าจะมีการเพิ่มเท่าไหร่ เพราะว่า เดี๋ยวกระดาน Jupiter เนี่ยจะต้องมี ระบบการ stake นะครับ ฉะนั้นการ stake เนี่ยมันก็ต้องใช้ส่วนประกอบของ USDP นะครับที่เป็น stable coin ของฝั่งของ SOLANA เหรียญ SOL เหรียญ Bonk อะไรพวกเนี้ย เขาจะจัดสรรพวกสภาพคล่องหรือจัดสรรส่วนอะไรพวกนี้ด้วย นะครับ ก็ตรงนี้ก็เป็นการจัดสรรเนาะ6ก็คือ Community Co นะครับ จะถอนประมาณโทเค็นประมาณ 1.5 พันล้าน นะครับ 15% สำหรับการแจกจ่ายครั้งแรกและความต้องการของชุมชน ก็คือ 1,500 ล้านนะครับ ซึ่งยูนี้มีแค่พันล้านเนาะ นะวันนี้ก็ 1,500 ล้าน ฉะนั้น ราคาเนี่ย base จะไม่เกิน 20 ดอลลาร์แน่ นะครับ คือคงจะอยู่ที่ประมาณ 10 ดอลลาร์ในช่วงระยะเวลานี้ ยกเว้นมันจะกาวขึ้นไป top ติดบนของ Coin Market Cap จริงๆ แต่ส่วนตัวแล้วผม มองการตลาดคือตั้งใจจะแซง Uniswap หรือเหรียญ Uni เท่านั้น นะครับ ก็จะอยู่ที่ 30 อันดับแรกของ Coin Market Cap ก็ตอนนี้ มีการเข้าแทบจะทุกกระดานแล้วเนาะ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระดานของ Binance ก็เข้าแล้ว Coinbase ก็น่าจะเข้านะครับ MEXC Global Bitget เข้าหมดนะครับดังนั้น เราก็จะได้เห็นความแรงของมันเนี่ยนะครับ ว่า wave เนี้ยจะแรงเท่าไหร่ แล้วเรามาว่ากันนะครับ ในวันต่อๆไปว่า มันจะส่งแรงไปได้เท่าไหร่นะครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะกักราคานะครับ คล้ายๆกับตัวของ ALT อะไรอย่างเงี้ย นะครับ คือกักราคาแทนที่อุปทานเท่านี้ ราคาหรือตัวของ Market Cap เนี่ย ราคามันควรจะไปที่ 1-2 ดอลลาร์ มันก็อยู่ที่ 0.3 0.4 0.5 นะครับ เราก็ไปไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็สรุปนะครับ คือในปีแรกเนี่ย โทเค็นทั้งหมดประมาณ 2.5 พันล้านโทเค็น โดยมีโทเค็น 7.5 พันล้านถูกจัดสรรไว้ใน Cold Wallet ดังนั้นโทเค็นประมาณ 1.35 พันล้านโทเค็นจะถูก หมุนเวียน นะครับ ประมาณ 1.5 หรือ 1.3 เนี่ยแหละ แล้วแต่ว่าเขาจะจัดสรรยังไง โอเค ข้อมูลอ่ะสำหรับกระดาน Jupiter นะครับ หรือเหรียญ JUP อ่ะจะมีอยู่ประมาณนี้ เราจะมาอัปเดตอีกทีนะ ก็ถือว่าเป็นการอัปเดตนะครับ ฉบับอัปเดตละกันในการเข้ากระดานก็ น่าจะต้องช่วงนี้น่าจะต้องตามเหรียญกลุ่มของพวก SOL หรือสายของ SOLANA พอสมควรนะ สำหรับวันนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม เราก็มีลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ก็ เป็นลิงก์กลุ่มนะครับ กลุ่มก็คือ Mission New Moon VIP นะครับ แล้วก็ Bonk แล้วก็ SOL นะครับ เราก็ฝากกระดาน Bitget เอาไว้ด้วยแล้วกัน ท่านใดสนใจที่จะซื้อเหรียญ JUP นะครับ หรือกระดาน MEXC ก็ได้ ก็สามารถที่จะซื้อได้ หรือจะซื้อ Binance ก็ได้นะครับ แล้วแต่เลยนะ มันก็เข้าทุกกระดานแล้วนะครับ แต่ว่า ผมขอโปรโมท Bitget แล้วกันนะครับ แล้วก็ผมคิดว่าเดี๋ยวน่าจะเข้ากระดาน Binance Thailand ด้วย ผมก็จะทิ้งลิงก์ของกระดาน Binance Thailand เอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ข้อมูลโดยทั่วไปก็น่าจะอยู่ประมาณนี้ แล้วก็ฝากทุกท่านที่จะติดตามด้วยกันนะครับ และเราก็หวังว่า JUP หรือ Jupiter จะสร้างความมั่งคั่งให้สำหรับคุณสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ Bitget เว็บ 3 เปลี่ยนจาก Mega Swap แต่สามารถเข้าถึงเหรียญต้นน้ำได้ก่อนใคร กระดาน Bitget สามารถสมัครกระดานใต้